โครงการเสริมสร้างค่านิยมของเด็กไทยจากนโยบายของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ นั้นคือนโยบายปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน ตระหนักถึงค่านิยมที่ถูกต้องในการเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม โดยกำหนดค่านิยม 12 ประการ เพื่อเป็นหลักในแนวทางสร้างเด็กและเยาวชนให้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติในอนาคต ปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนมีความรัก จงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ อันเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างสังคมที่ดี มีคุณภาพ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนอีกทางหนึ่งด้วย ในการจัดทำโครงการเสริมสร้างค่านิยมเด็กไทยในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อสร้างเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ มีวิสัยทัศน์ วิถีความคิด วิถีชีวิต คุณธรรม จิตสำนึกตามหลักค่านิยม 12 ประการ และยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนมีความรัก และจงรักภักดีต่อสถาบัน ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ อันเป็นสถาบันที่สำคัญของชาติ 3. เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจในค่านิยมหลัก 12 ประการ กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านท่าพระ ตำบลท่าพระ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น จำนวน 140 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 50 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 47 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 43 คน ระยะเวลาในการจัดกิจกรรมใช้เวลา 1 วัน รูปแบบและการจัดกิจกรรมโดยการแบ่งนักเรียนออกเป็น 7 กลุ่ม กลุ่มละ 20 คน ใช้ลักษณะการเวียนฐานกิจกรรมมีทั้งสิ้น 7 ฐานกิจกรรมดังนี้ ฐานที่ 1 กิจกรรมรูปที่มีทุกบ้าน ในฐานนี้มุ่งเสริมสร้างความรัก ความจงรักภักดีต่อพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลปัจจุบัน ลักษณะของการจัดกิจกรรม โดยให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมกิจกรรมดังนี้ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมชมภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ และซักถามผู้ร่วมกิจกรรม ว่าผู้ร่วมกิจกรรมมีความรู้สึกอย่างไร เมื่อเห็นภาพเหล่านี้ ฐานที่ 2 กิจกรรมเกียรติยศของชาติ กิจกรรมในฐานที่ 2 นี้มุ่งส่งเสริมให้เกิดความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย และสามารถปฏิบัติตนต่อสัญลักษณ์สำคัญของชาติไทยได้ ลักษณะของการจัดกิจกรรม โดยให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้ร่วมกันทำกิจกรรมดังนี้ แบ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มละ 5 คน ร้องเพลงชาติไทย และร่วมกันสรุปถึงความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย และส่งตัวแทนออกมานำเสนอ ฐานที่ 3 ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ ในกิจกรรมฐานที่ 3 นี้ มุ่งเสริมสร้างให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม มีความภาคภูมิใจ รวมทั้งส่งเสริม อนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรมไทย ลักษณะของการจัดกิจกรรม โดยให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมกันทำกิจกรรมดังนี้ แบ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มละ 5 คน ให้แต่ละกลุ่มอ่าน หรือท่องบทอาขยาน ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ โดยพร้อมเพรียงกันประมาณ 2-5 ครั้ง แล้วร่วมกันหาเหตุผล อธิบายว่าจะร่วมกันสืบทอดและทำนุบำรุง ความเป็นไทยได้อย่างไร โดยส่งตัวแทนนำเสนอเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ฐานที่ 4 กิจกรรมยิ่งให้ยิ่งได้ ในกิจกรรมฐานที่ 4 นี้ เพื่อเสริมสร้างค่านิยม เรื่องการคำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวม และต่อชาติ มากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง และปฏิบัติตนในฐานะพลเมืองที่ดีของสังคมโลก ตระหนักเห็นคุณค่าและร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ลักษณะของการจัดกิจกรรม โดยให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมทำกิจกรรมดังนี้ แบ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มละ 5 คน โดยให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนได้ชมคลิปวิดีโอเรื่อง ปิดทองหลังพระ ซึ่งเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ทรงเสียสละเพื่อปวงชนชาวไทย ให้แต่ละกลุ่มเขียนความคิดของตนลงในกระดาษ แล้วนำเสนอเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้สิ่งที่ได้ชม ฐานที่ 5 กิจกรรมทำความดีไม่ต้องอาย กิจกรรมในฐานนี้มุ่งเน้นเพื่อเสริมสร้างค่านิยมในเรื่องการมีศีลธรรม รักษาความสัตย์ หวังดีต่อผู้อื่น เผื่อแผ่และแบ่งปันให้ตระหนักรู้ถึงการทำความดี ทั้งต่อตนเอง สังคม และประเทศชาติ ลักษณะของการจัดกิจกรรม โดยให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมทำกิจกรรมดังนี้ แบ่งผู้ร่วมกิจกรรมออกเป็น 3 กลุ่ม โดยให้ผู้ร่วมกิจกรรมร่วมกันสรุปกรณีการทำความดีดังนี้ กรณีทำความดีต่อตนเอง กรณีทำความดีต่อส่วนรวม กรณีทำความดีต่อประเทศชาติ แล้วส่งตัวแทนนำเสนอ ฐานที่ 6 กิจกรรมประชาธิปไตย กิจกรรมฐานนี้มุ่งเสริมสร้างให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม เกิดความเข้าใจหลักประชาธิปไตยได้อย่างถูกต้อง และนำปฏิบัติได้อย่างเหมาะสม ค่านิยมเข้าใจ เรียนรู้ การเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พร้อมนำหลักประชาธิปไตยไปปฏิบัติอย่างมีเหตุผลและมีคุณธรรม ลักษณะการจัดกิจกรรม โดยให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมกันทำกิจกรรมดังนี้ แบ่งกลุ่มผู้เข้าร่วมกิจกรรมออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มละ 5 คน โดยให้แต่ละกลุ่มเลือกประธานกลุ่ม เลขา และตัวแทนนำเสนองาน แล้วให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมชมคลิปวิดีโอ เรื่อง หลักการปกครองตามหลักประชาธิปไตย ผู้เข้าร่วมกิจกรรมแต่ละกลุ่มร่วมกันแสดงความคิดเห็น วิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์ของแต่ละกลุ่ม และเขียนบันทึกลงไปในใบงาน ฐานที่ 7 กิจกรรมพอเพียงและเพียงพอ กิจกรรมฐานนี้มุ่งเสริมสร้างให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความเข้าใจ และเห็นคุณค่าในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้ ลักษณะของการจัดกิจกรรม โดยให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมกันทำกิจกรรมดังนี้ ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ศึกษาใบกิจกรรมเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เขียนเล่าเหตุการณ์ที่ตนเองได้นำเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ ในการดำเนินชีวิต ลงในใบงานเรื่อง ความพอเพียงของฉัน แล้วส่งตัวแทนนำเสนอ กิจกรรมการเรียนรู้ที่มุ่งสู่การสร้างจิตสำนึกตามหลักค่านิยม 12 ประการ โดยการนำเด็กเข้าสู่ประสบการณ์ตรง ในวิถีปฏิบัติในห้วงเวลาเริ่มต้น และต่อเนื่อง คือการปลูกและเสริมสร้างจิตสำนึก ซึ่งเป็นเรื่องของกระบวนการที่ต้องดำเนินการผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การวิเคราะห์เหตุการณ์ เรื่องราว ทั้งในอดีตและปัจจุบัน แล้วนำสู่การอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ไปจนกระทั่งเรื่องการพัฒนาทักษะ ทั้งในด้านการใช้ร่างกาย การคิด การกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ทั้งนี้ ครูหรือผู้สนใจที่ต้องการปลูกฝังคุณธรรมค่านิยม 12 ประการให้กับเด็ก จำเป็นจะต้องศึกษา แนวคิดสำคัญของคุณธรรมค่านิยม 12 ประการ เหล่านี้ให้เข้าใจอย่างแท้จริง โดยคำนึงถึงธรรมชาติการเรียนรู้ของเด็ก และความสนใจในการเรียนรู้ของเด็กที่แตกต่างกันออกไป ตามพื้นฐานของเด็ก และสภาพแวดล้อมรอบตัวเป็นสำคัญ แล้วจึงนำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับบริบท หรือหน่วยการเรียนรู้ต่างๆในโรงเรียน ครูจะต้องระลึกอยู่เสมอว่า ตนในฐานะกัลยาณมิตรของเด็ก ถือเป็นส่วนสำคัญในกระบวนการเรียนรู้ของเด็ก ซึ่งจำเป็นจะต้องฝึกหัด ขัดเกลาตนเอง เพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดี รวมทั้งฝึกฝน พิจารณา ใคร่ครวญถึงคุณค่าแท้ของคุณธรรมค่านิยม 12 ประการ ที่ต้องการปลูกฝังให้เกิดขึ้นกับเด็กอย่างแท้จริง จึงจะสามารถนำกระบวนการดังกล่าวไปใช้อย่างได้ผลและยั่งยืน